แฟนคลับจากนครสวรรค์ขอบคุณนะคะเออขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อยากให้รีวิวบ้านตอนนี้บ้านรกมากเลยอะค่ะ <laughs> อยากรีวิวมากเลยอะแต่ว่ายังจัดบ้านไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีแล้วคือของมาใหม่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวมื้อเย็นนะคะซึ่งค่ำแล้ว คือแบบเก็บของเพลินแล้วจะเป็นคนที่แบบ คือทำอะไรแล้วคือจะ อยากทำให้มันจบอะพอไม่จบก็จะไม่ค่อยอยากไปทำอย่างอื่นก็เลยกินข้าวแบบเลทมากนะคะวันนี้ แล้วก็เห็นบอกว่าฝนตกด้วยบางที่แต่ว่าบ้านเดียไม่ตกค่ะ แสดงหนังอะไรคะต่อไปอ๋อผลงานต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะมีหนัง หนังในโรงภาพยนตร์ค่ะชื่อตาโขนนะคะเป็นหนังผีค่ะใครเป็นสายหนังผีบ้างคะ เรื่องนี้ต้องไปดูกันนะคะยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ เข้าโรงทั่วประเทศไทยเลยค่ะอยากให้ก้องมาไลฟ์ด้วยเออคือเดียไลฟ์แบบไม่ได้บอกใครก่อนเลยอะค่ะคือแบบอ่ะโอเคโอเคกินข้าวว่างแล้วก็เลยแบบมาไลฟ์แต่ว่า คนอื่นอะเดียเมื่อกี้เดียดูแล้วแหละไม่เห็นมีใครไลฟ์มันก็เลยอาจจะยากนิดนึงในการที่จะ มาไลฟ์ด้วยกันนะคะเพราะว่าว่างไม่ตรงกันไงอย่างวันนี้แบบ ส่วนใหญ่วันเสาร์ทุกคนก็อาจจะออกไปข้างนอกกันแต่ว่าคือเดียแบบอยู่บ้าน เดี๋ยวคนถามคำถามนี้เยอะที่สุดเลยว่าแบบ ผาแดงนางไอ่มีภาคสองไหม แต่ว่าทุกคนดูละครนะคะเนี่ย ขอเสียงคนดูละครได้ไหมคะอยาก test ระบบ ใครที่ดูผาแดงนางไอ่ กดหนึ่งให้หน่อยค่ะ จะได้รู้ว่าคนที่ดูเนี่ยคือคนที่ดูเอ้ยคนที่ดูไลฟ์ในวันนี้คือคนที่ดูมาจากละครหรือเปล่า ก็ตอนนี้โดนจีบอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะมีภาคสอง แต่กำลังตัดสินใจอยู่ <laughs> ว่าจะยังไง อืม เยอะมาก อืมคนกดหนึ่งเยอะมาก โหดีใจอ่ะที่ทุกคนดูละคร อืม มีคนบอกว่า ดูย้อนหลังวันเดียวจบ เก่งมาก ข้างบนเป็นกระจกเหรอคะ <laughs> ถูกต้องค่ะทุกคนบนฝ้าบ้านเดียตรงนี้เดียเป็นคน request เองคือจะชอบกระจก มันเลยจะเห็นความรกทุกอย่างเลยข้างบนเห็นปะมันสะท้อนลงพื้น ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนที่กดหนึ่งมา คือแฟนละครแบบเยอะมาก ดีใจมากๆเลยค่ะ จริงๆผิวดีมากแม่ขอบคุณมากค่ะคุณกุ๊กไม่มีอะไรดูแล้วเศร้าอ่ะ <laughs> เดียก็เศร้าเหมือนกัน ย้อนดูได้อีกหรอคะพี่นาย ย้อนดูได้อีกใช่ไหมคะ จริงก็เกิดปีจอไหมเกิดปีจอนะคะสองห้าสามเจ็ดค่ะ ถ้ามีจะรับไหมขอบคุณค่ะพี่ทเวนตี้นายส่งมาอีกแล้ว ก็กำลังรอดูบทอยู่ค่ะตอนนี้ คุณเนมเล็กขอบคุณค่ะ กลับมาดูละครเพราะผาแดงนางไอ่เลย คุณปุ๊กกี้ขอบคุณนะคะ จริงเดียก็มีหลายคนที่บอกเหมือนกันค่ะว่าแบบไม่ดูละครนานมากแล้วก็กลับมาดูเพราะว่าเรื่องนี้ ฟังแล้วก็ชื่นใจมากเลย เพราะว่าเรานานๆทีจะมีละครนะเนาะ เดี๋ยวนี้ละครมันก็น้อยลงทุกวัน แต่ยังมีคนดูละครอยู่นี่ถือว่าแบบโชคดีมากเลยค่ะ เดียก็อยากให้ทุกคนแบบสมหวังนะ ก็เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่าแบบอัปเดตจะเป็นยังไงใดๆนะคะ อุ๊ย ทุกวันนี้ยังนั่งดูอยู่เลย สนุกมาก ขอบคุณค่ะ คุณออมซ่า สวัสดีค่ะ ดูทุกเรื่องที่เดียน่าเล่น ขอบคุณมากค่ะ คุณคาวันจิต คาวัน ขวัญจิต ขอโทษค่ะ คุณขวัญจิต <laughs> แล้วเขียนชื่อเดียน่าถูกแบบเดียรอเรือกะลัน แล้วก็หน้าแบบถูกต้องมาก สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าคนจะเขียนชื่อเดียไม่ค่อยถูก คุณข้าวฟ่าง ขอบคุณค่ะ คุณออมซ่า ขอบคุณค่ะ รอติดตามเรื่องตาโขนของพี่เดียนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหนังนะคะ หนังประมาณแบบชั่วโมงครึ่งในโรงภาพยนตร์ก็คือดูได้กี่รอบก็ได้อันเนี้ย <laughs> Move on จากผาแดงไม่ได้จริงๆ เดียก็ยังคิดถึงอยู่เลยทุกคน มันแบบพอละครมันไม่มีแล้ว มันก็แบบแอบแบบว่างๆแบบอุ๊ยไม่รู้จะดูอะไร ตอนที่แบบละครออนคือขยันมาก ขยันตัดคลิปลงเบื้องหลังมาก โอ้โห คุณ คุณโกคอยค่ะ อ่านถูกไหมเนี่ยเดีย เจอเคยเจอตัวจริงกับพี่โป๊ปตอนออกงานที่เซลล่าสวยมาก โอ้โห นานมากเลยนะคะ ตอนนั้นยังเรียนมหาลัยอยู่เลยอะ น้องเดียเป็นนางเอกคู่เรื่องแรกกับพระเอกคนไหน อ่า เรื่องแรกของเดียนะคะ คือเรื่องสามีตีตราค่ะ เล่นคู่กับพี่ท็อปจรณนะคะ เล่นเป็นคู่รอง คู่หลักเป็นพี่พลอยกับพี่โป๊ปค่ะ ขอบคุณนะคะ อายุสามสิบเอ็ดแล้วถูกต้องค่ะ พี่ทวินตี้นายบอกว่าสนุกทุกเรื่อง คุณแม่พี่ชมว่าน่ารักดีครับ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ เล่นเป็นคุณหมอกันตา คุณเสี่ยวหลง เสี่ยวหลง อ่านถูกไหมคะ ถูกต้อง เพราะว่าเดียชื่อคุณหมอกันตาจริงๆในเรื่องสามีติตา หมอก้อย หืม ตอนนั้นอายุสิบแปดทุกคน ตอนนี้สามสิบเอ็ดแล้ว ผ่านมาสิบปี สิบกว่า ตอนนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นคนอุดรค่ะ เกิดที่อุดรนะคะ ทำหัตถการอะไรบ้างไหมคะ หน้าเด็กมากเลย อืม หัตถการเหรอคะ ก็มีทำนะคะ มีทำแบบพวกเลเซอร์กระชับผิวหน้าอะไรแบบนี้ ใช่ แต่ว่าไม่มีศัลยกรรม ยังไม่มีฟิลเลอร์นะคะในหน้านี้ จะทำเป็นแบบพวกเลเซอร์ยกกระชับเป็นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มี มีริ้วรอยนะทุกคน มีริ้วรอยอย่างนี้เนี่ย จริงๆก็มีริ้วรอยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีเส้นคาดหน้าค่ะ ตรงนี้ก็มีร่องเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ก็เริ่มมีริ้วรอยนะคะ ทุกคนตามกาลเวลาเราก็ อาจจะไม่สามารถ สตาร์ฟไว้ได้ ก็แก่ขึ้นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า เราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองเยอะๆ แต่เดียก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อืม เดียเป็นคนผิวมัน มันเลยอาจจะแบบ หน้าอาจจะไม่ค่อยที่จะ คือเขาบอกคนผิวมันอาจจะหน้าเหี่ยวยาก ซึ่งเดียผิวมันมาก ผิวมันแบบช่วงแบบเนี่ย อาจจะเห็นเลยว่ามันเนี่ยอยู่บ้านที่โซนนะคะ ก็ผิวมัน แต่จริงๆเดียก็เป็นผดนะคะ เป็นผดเป็นผื่นค่อนข้างง่าย เพราะว่าเดียเป็นคนที่แพ้อะไรแบบได้ ได้ไวมากๆเลยอะ ถ้าถ่ายละครในป่าอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นผื่นขึ้นเลย เห็น อันนี้ก็ยังเห็นอยู่เนี่ย หน้าผากก็ยังเป็นผื่นอยู่นะคะทุกคน คือทุกคนเดียคิดว่าแบบ มันก็คงไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดียอาจจะได้ความขาว แต่เดียก็อาจจะแบบไม่ได้ผิวใสจั๊วะ อาจจะยังมีผื่นมีผดแล้วผิวแดงบ้าง ใช้ครีมอะไรคะขาวมาก ครีมที่เดียใช้จะไม่มีอะไรที่ทำให้ขาวเลยนะคะ เพราะว่าเดียรู้สึกว่า ความขาวเนี่ยมันมาจากข้างในอยู่แล้ว เดียแบบไม่ทำอะไรเลย ไม่มีฉีดผงฉีดผิวไม่มีนะ คือเดียจะชอบใช้อะไรที่แบบแค่บำรุงให้ชุ่มชื้น ให้หน้าเดียแบบไม่แห้งตอนนอนประมาณอย่างนั้นมากกว่าค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แบบเยอะมาก ใช่ อืม อยากเล่นคู่กับกล้องอีก อยากเล่นเหมือนกันทุกคน ก็ต้อง ก็ต้องรอว่าเขาจะแบบมีเรื่องอะไรมาให้เราเล่นหรือเปล่าอ่ะ บอกเคล็ดลับตัวหอมหน่อยค่ะ น้องเดีย ใช้อะไรบำรุงผิวขาวคะหรือขาวแต่เกิด ขาวแต่เกิดเลยค่ะ ออกมาจากท้องแม่คือขาวจั๊วะเลย เพราะว่าพ่อกับแม่คือขาวมาก ก็เลยขาวเลยนะคะทุกคน เดียอยู่ต่างประเทศเดียไม่ทากันแดดตัวด้วยซ้ำแต่เดียก็ดำขึ้นนะ เอาจริงเดียดำขึ้นนะทุกคน แต่ว่าคือคนมันกรรมพันธุ์มันขาวอะ เดียก็เลยรู้สึกว่าเดียไม่ได้กลัวดำ เพราะเดียรู้ว่าเดี๋ยวผิวอ่ะมันจะผลัดเซลล์แล้วกลับมาเป็นผิวดั้งเดิมของเราคือผิวที่ขาว เพราะฉะนั้น ต่อให้เราจะเข้มขึ้นจากการอาบแดดโดนแดด ซึ่งเอาจริงๆเดียก็หมองขึ้นจริงๆนะ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับมาพอวันที่เราแบบอยู่บ้านอยู่ในร่มไม่ได้โดนแดด แต่ที่เดียกังวลคือหน้านี่แหละ คือหน้าเนี่ย กระเนี่ยเม็ดกระเวลามันขึ้นแล้วมันขึ้นเลยมันไม่มีทางหาย อันนี้น่ากลัวมาก ซึ่งเดียเป็นกรรมพันธุ์แบบลูกครึ่งอะค่ะ เดียจะมีกระ เป็นเม็ดเต็มไปหมดเลยอะนะคะ เป็นเม็ดตรงเนี้ยตรงโหนกแก้มอะที่ที่จะเป็นโซนแบบว่ารับแสงโดยตรงอะ ซึ่งมันแก้ไม่ได้นะทุกคนกรรมพันธุ์อันเนี้ยแต่ว่าตอนอยู่ต่างประเทศอะฝรั่งชอบมาก บอกว่าสวยมากเพราะมีกระเขาอยากมีกระเหมือนเรา ฉันก็งงมากที่อยู่ประเทศไทยมีแต่คนบอกฉันว่าฉันหน้าจุด คนไทยจะไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเป็นเม็ดสีอะเนาะ แต่ฝรั่งอะชอบเขาชอบคนผิวแทนมีกระเยอะๆเนี่ยคือคนสวย <laughs> มันแบบว่าต่างกันมากเลยอะ เพราะว่าอยู่ในละครเนี่ย เขาก็ต้องแต่งหน้าเดียปิดกลบให้หมดไม่ให้เห็นเม็ดกระเลยแม้แต่เม็ดเดียว หน้าเนียนมาก แค่รับตัวหอมใช่ไหมคะ จริงๆก็ฉีดน้ำหอมนะ มันก็ตั้งแต่ตอนเราอาบน้ำเลยอะตั้งแต่เราใช้สบู่เลย เราก็เลือกใช้สบู่ที่หอม หน่อย จริงๆเดียมีสบู่ประมาณแบบห้ากลิ่น เพราะว่า แล้วแต่โอกาส ถ้าเดียจะไปแบบ ออกไปเที่ยว อุ๊ย ใช้กลิ่นนี้ดีกว่า ออกไปทำงานเป็นกลิ่นนี้ อยู่บ้านอีกอันนึง สบายๆ เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกผิวแห้งใช้อีกอันนึงเงี้ยค่ะ คือจะมีแบบ สี่ห้าอันเลยค่ะ อ่าอยากให้เล่นคู่กับพี่ตูมตาม อยากเล่นเหมือนกันค่ะ แต่ก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะ รอลุ้นกันนะคะ จริง มีคนบอกว่าจริงค่ะ เวลาไปจี้กระออกแล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ใช่ นั่นแหละค่ะ มันไม่มีทางหายไป เพราะว่ามันมาจากข้างในอ่ะ เม็ดสีอ่ะ เพราะฉะนั้น กันแดดสำคัญมากค่ะ พี่ใช้อะไรคะผิวขาวมาก พี่ไม่ได้ใช้อะไรให้ขาวเลยค่ะ <laughs> พี่ก็เลยไม่กล้าแนะนำ คือ พี่ก็ใช้ครีมทั่วไปอ่ะเนาะ ก็ใช้ครีมที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่า มันไม่ได้เป็นสรรพคุณขาวอะสิ มันอาจจะช่วยแบบผิวใสอย่างเงี้ยหรอ พูดก็ไม่ได้ พี่จะโดนแบนในไลฟ์อะสิ เดี๋ยววันหลังจะหา จะทำคลิปนะคะ จะทำคลิปให้ดูเลยว่า อาบน้ำเสร็จปุ๊บ ทาครีมตัวแรกคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนั้นอาจจะไม่โดนแบน แต่ว่าพูดในไลฟ์อะ เดียเคยโดนแล้วไง ก็เลยไม่กล้าพูด อยากให้พี่ก้องเข้าไลฟ์คุณพินต้า ต้องไปบอกก้องให้ on ไลฟ์ก่อนเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ไหนดูซิมีใคร on ไหมไลฟ์ ไม่มี เห็นไหมไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะทุกคน พี่ตูมตามเป็นคนอีสานเหรอคะ อีสานแท้แน่ๆค่ะ พูดลาว พูดภาษาอีสานได้แบบชัดเจนถ่องแท้มากๆ พี่ตูมตามเป็นคนสอนภาษาอีสานเดียด้วยค่ะ ในฉาก คือแบบคุณครูที่แบบน้องๆทุกคนจะต้องแบบพี่ตาม <laughs> อันนี้ถูกไหม พี่เดียได้ทำศัลยกรรมอะไรไหมคะ ไม่ได้ทำนะคะ ในหน้านี้ทำจัดฟันค่ะ จัดฟันหลายรอบเลยค่ะ จมูกก็ไม่ได้ทำนะคะ หน้าผากก็ไม่ได้ทำ คางก็ไม่ได้ทำ จัดฟันเท่านั้นเลยค่ะ ในหน้านี้ อยากทำคลิปเหมือนกันนะ พูดเรื่องทำศัลยกรรมนี่แหละ เพราะว่าคนถามเยอะมาก เดียเป็นคนอีสานไหม เป็นคนอีสานค่ะ เอ่อ เป็นคน เป็นคนอุดรนะคะ เกิดที่อุดรเลยค่ะ ความเป็นลูกครึ่งขาวขึ้น สามพันเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าที่บ้านทางฝั่งคุณพ่อก็คือขาวแบบขาวมากๆเลยอะค่ะ แล้วแม่ก็ขาวด้วยนะคะ มีผลงานอีกไหม ตอนนี้มีหนังนะคะ มีหนังเรื่องตาโขนนะคะ ที่จะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ช่วงสิ้นปีค่ะ เป็นหนังเกี่ยวกับ เอ่อ หนังสยองขวัญ หนังแนวแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีผีตาโขนนะคะทุกคน ดีครับ ผีตาโขน หน้าสดสวยปังมาก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ธรรมชาติดีสุดใช่ เอาจริงๆพ่อเดียไม่ให้ทำเลยนะคะ เขาก็พูดตั้งแต่ตอนเข้าวงการแล้วแหละว่าแบบ อย่าไปทำศัลยกรรมนะ คุณอามีโรขอบคุณค่ะ สำหรับหัวใจส้ม คุณเป็ดซ่าขอบคุณนะคะ ใช่พ่อแบบไม่ให้ทำเลย คือฝรั่งอ่ะ เขาก็จะแบบว่าไม่ชอบให้ไปทำอะไรที่แบบดัดแปลง เขาแบบให้มาอย่างนี้แล้ว เขาก็อยากจะให้เราอะรักษาตรงอันนี้ไว้ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเท่านี้เราแบบลูกก็สวยแล้ว แบบมันก็ต้องมีอะไรที่มันไม่ perfect หรือมีตำหนิบ้าง มันเป็นธรรมชาติ ถ้าแบบ perfect ทุกจุดเลยอะ มันจะดูไม่ธรรมชาติแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบไม่มีความคิดเลยที่จะทำศัลยกรรมนะคะ แต่เราก็แบบเรียกได้ว่าพัฒนาการดีด้วยการดูแลตัวเองนะคะ กลับไปดูลับลวงใจรอบที่แปดสิบแปดโอ้โหเออเรื่องนี้คนก็ดูเยอะเหมือนกันลับลวงใจเล่นกับพี่เกตวรินทร์นะคะตอนอยู่ช่องสาม เรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอจ้าหมอดี ปิดกล้องไฟล้างไฟหรือยังคะพี่พี่พี่ พี่ตุ๋ยหรือพี่ตุ้ยนะคะอยากดูละครพี่เดียแล้ว คุณอ้ายขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะปิดกล้องอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของไฟล้างไฟน่าจะออนปีหน้าเลยนะคะ ขาวอะไรนะคะเมื่อกี้อ่านไม่ทันขาวพันกรรมพันธุ์ไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขาวกรรมพันธุ์นะคะทุกคน ไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะ เอ่อปกติพี่นอนกี่ทุ่มคะนอนประมาณตอนนี้นอนดึกมากตีหนึ่งตีสอง อุ๊ยคุณพรีเมียร์สวัสดีครับแล้วก็เรียกชื่อตัวละครทุกตัวคำหอมคำกองไอคำพี่อาราดาและไอรินทักทายครับโหชอบมากเลยแปลว่าน้องเนี่ยดูละครพี่ รับเล่นเรื่องตาโขนกลัวไหม อืมก็ไม่ได้ใช้คำว่ากลัวนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าน่าสนใจดีค่ะด้วยความที่เป็นเป็นประเพณีความเชื่อ ของทางอีสานด้วยแล้วเดียเองก็เป็นคนอีสาน ก็รู้สึกว่าแบบ มีเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อยากเล่นค่ะ พี่ตื่นกี่โมงคะวันนี้พี่ตื่นสายนะคะช่วงนี้วันไหนว่างก็ตื่นสายตื่นสิบโมงได้เลย ถ้าเกิดว่าถ่ายละครก็ต้องตื่นเช้าแบบ ถ้าเขานัดเจ็ดโมงเช้าต้องตื่นตีห้า ผมดูน้องตั้งแต่ช่องสามพี่เป็ดซ่านารามจำได้ไหมจำได้นะคะเรื่องตามรักคืนใจ เรื่องนั้นเดียก็อายุประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะมงกุฎสวยอ่ะเมื่อกี้ ขอบคุณคุณ วี ไอ พี นะคะสำหรับหัวใจส้มนะคะ เขาบอกว่าสูงแค่ร้อยหกสิบห้าเพื่อนเราว่าเปรตน้อย อุ้ยไม่ต้องนอยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะความสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถศัลยกรรมได้นะคะเราต้องภูมิใจเอาไว้ค่ะว่าเราแบบสูงที่เขาล้อเราเพราะว่า เขาอาจจะอยากสูงเหมือนเราแต่เขาทำไม่ได้นะความสูงนี่มันเป็นเรื่องที่แบบดีนะสำหรับเดียเดียว่าดีนะ เดียร้อยเจ็ดสิบ ก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ดูคอนเสิร์ตไม่โดนบังด้วยอาจจะโดนบังอยู่แหละถ้าเป็นผู้ชายอยู่ข้างหน้า อย่าไปนอยนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเพื่อนล้อเราว่าสูงเนี่ยมัน มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันดีนะ หนูรอดูเขมจิราต้องรอด เอฟ ซี พี่เก่งกับพี่น้ำปิง เรื่องนี้ดังมากค่ะ ใช่ มีคนบอกว่าสนุกแล้วก็บทดีมากๆเลย จริง แฟนคลับแบบ เอฟ ซี แบบเยอะมากๆค่ะ น่ารักจริง จะมีพังคีภาคสองไหม อันนี้ยังไม่ทราบเลยนะคะ ทุกคนต้องรออัปเดตนะ จากทางผู้ใหญ่ค่ะ รู้สึกยังไงกับผาแดงนางไอ่ที่พี่แสดงไปคะ รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่เล่นละครเรื่องนี้ เพราะว่า เรื่องนี้แบบก็เป็นความทรงจำดีๆแบบหลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทที่เราไม่เคยได้รับ อะไรอย่างนี้มาก่อน หมายถึงว่า ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ย้อนยุคด้วย ต้องพูดอีสานด้วย เดรู้สึกว่าทุกอย่างมันท้าทายไปหมดเลย แล้วมันก็ แฮปปี้ที่ได้ทำนะคะ ดีใจมากๆเลยอ่ะ เป็นละครที่แบบ ที่เรารู้สึกว่าเรารักเลย ทั้ง รักทั้งบท รักทั้งนักแสดง รักทั้งแบบ ทีมงานนะ ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะทุกคน แล้วยิ่งแบบพอวันที่ละคร on air อะ กระแสตอบรับค่อนข้างดี ก็ยิ่งแบบดีใจอะ นานๆทีมันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องอะเนาะที่เราเล่นแล้วมันจะดี บางเรื่องมันก็เงียบ บางเรื่องมันก็มีคนดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเออคนดูเยอะ แล้วแบบ ลงคลิปอะไรไปคนก็แบบเม้นดูแบบดูอินกับละครเราที่เราเล่นน่ะ มันก็ยิ่งแบบดีใจแล้วก็ปลื้มปริ่มมาก นั่นแหละค่ะความรู้สึก คือมีความสุขมากตลอดช่วงเวลาที่ละครออนนะ มันเหมือนแบบมีเพื่อนมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะที่แบบมาร่วมดูละครเรื่องที่เราเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์ใดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบติดตามนะคะ ดีใจมากๆเลย จะมีภาคสองไหมทุกคนเดียยังไม่กล้าตอบ เพราะว่าเดี๋ยวเดียตอบไปปุ๊บมันไม่ มันไม่ใช่ทำยังไงอะเดี๋ยว รอให้ทุกอย่างมันแบบว่ากระจ่างกว่านี้อีกนิดนึงนะคะทุกคน บ้านพักครู ถ่ายที่ไหนคะ กับบ้านครูคำสิงห์ ใน ออกไปจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละค่ะทุกคน ยังอยู่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ หน้าสดหน้าเด็กมาก ขอบคุณค่ะ ใช่ ถ้าไม่แต่งหน้าก็จะดูแบบเด็กลงหน่อยนะคะ ถ้าแต่งหน้าก็จะดูโตขึ้น เห็นพี่ดีตั้งแต่ รั้วอพอแล้ว น่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย คุณนรินทร์ ขอบคุณค่ะ โอ้ แปลว่าเราทันกันด้วยใช่ไหมคะ อยู่รุ่นไหนคะ จำเด็กมหนึ่งที่เคยถ่ายรูปกับพี่เดียที่อุดรได้ไหมตอนนี้มสี่แล้ว อุ้ยพี่แบบมองรูปไม่ค่อยชัด เก่งมากมสี่แล้ว อีกสองปีก็ต้องสอบแบบเพื่อเข้ามหาลัยแล้ว สู้ๆนะคะ <laughs> คุณอาลาดินบอกว่าก้อยสามีตีจาแล้วเขาก็พิมพ์ว่าแบบถ้าคุณจริงใจกับฉัน ฉันก็จริงใจกับคุณ อันนี้มันเป็นประโยคเด็ดมาก ตอนที่เล่นสามีตีตาก็คือว่าทุกคนจะต้องรู้ประโยคนี้ก็คือ เราพูดกับ ผู้ชายที่แบบมาจีบเราว่า ถ้าคุณจริงใจกับฉัน ฉันก็จริงใจกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่จริงใจ ฉันก็ไม่ขอเสียเวลาด้วย นี่จำได้เลยประโยคนี้ เห็นพี่เต้ยแอบถ่ายพี่เดียตอนหลับในกองด้วย พี่ก็แอบถ่ายพี่เต้ยตอนหลับในกองเหมือนกัน <laughs> นารามตามรักคืนใจ หน้าสดไหมคะ ตอนนี้สดเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทาครีม แป้งยังไม่ทาเลยค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านอะมันอยากพักหน้าบ้างนะคะ ทั้งเรื่องถ่ายที่ไหนบ้าง โอ้โห มันเยอะมากอะมัน location แบบสเปะสปะอยู่ค่ะ มีไปราชบุรี มีไป สุพรรณปะ จำไม่ได้ ว้ายขอบคุณสติกเกอร์นะคะ พี่จันสวัสดีค่ะ พี่จัน โอ้ ทุกคนอย่าลืม ดีมีธุระดีนัดเรียนออนไลน์ไว้ กรี๊ดต้องไปแล้ว เขาตามแล้ว ทุกคน sorry sorry ตายแล้วฉันลืมเวลา